มาเบิ่งงัว งัวเข้าบ้านมื้อแรกจ้ะ งัวเข้าบ้านมื้อแรก
มันก็ขึ้นคือกันติเดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs>
เออนี่ก็จะเขาได้เลื่อน
นี่ตาโตขึ้นๆเต
เห็นเขาขี่เขาค้อมกันก็จะค้อมน้องเขาติ
อะไรล่ะอยู่บนนี้ เขาคอกเขาคอก
มันจะได้เอาลักใส่กันอีกลักนึงติ
อันเดเขาบักอันใด
นั่นก็ ไม่ฝุ่นมันก็
บักอันนี้เตนี่ บักอันนี้เตนี่
มัดสูงแท้บักอันนั้น เอา
ยำยังล่ะนี่ กินยังล่ะนี่ฮะ มันกินยัง มันกินยังข้าว แมงวันก็ยังนำก้นมาอยู่
ว่านว่านว่านอยู่ดีไปยังให้มันต้องต้องต้อง
ซื้อ เต มาแลนมาเองเลยเต
อืมแล่นตะหน้าบักคิดอยู่ อ่า มันสร้างมีตีมีตีมาก
มันก็จำได้ดีป่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันเนาะ
ก็จำได้ดีเถอะป่ะหืม
เจเจไปใกล้บัดที่ตื่นมาตื่นนี่แม่เหยียบเล็กนี่แม่เหยียบร่องน้ำนี่แม่เตื่นข้างมันก็ตื่นโดดว่าสั่นงาใหญ่แห้งบ่จะขาบ
เจ ป้าจิ๊กกะ
เงือดไหล ไปถ่ายคลิปอย่างนี้มันโดดสูงถึงอย่างนี้ โดดย่อย
เข้าบ้าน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 
เขาบักขาวก็ยังมาถึงเที่ยงอยู่นั่นก็มีเที่ยง
ขาวขาวเข้าบ้าน แล้วก็เอาเฟี้ยงมาให้มัน
หาไม้มาหาไม้มาเฮ็ด หาไม้มามัดไว้
ไฟใส่ไฟก่อน
บ่ได้ดอก
ใส่ไฟ บักอันนั้นบ่ได้ผูกว่ามันสิออกมาเด้
ใส่ไฟท่านได้ออก แต่บ่ได้ผูกกันเพื่อ
นั่นบักนั้นผูกบ่
กินข้าวบักบวบเขาเดี๋ยวนี้ตะกี้ตะก้อนก็บ่กินบักบวบ
อืม เข้าบ้านเข้าบ้าน
แล้ว
เพื่อนน่ะโอ้ยลาวมา
พี่ก็บ่กิน
เออมันกินโลด
แต่มันกินแท้
อืม
เนาะ
กินโลดเอ้าคุณ บ่มีแนวกิน
แต่ละเบียดอยู่ใส่นี่
เข้าบ้าน
ว่าจังสี่ไปบอกให้ปวด
ย่างรีบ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 พู้นแหล้ว โดดพร้อมตื่นล่องน้ำมาเต้โอ้ยบักอันนี้มันก็มาฉี่แจ้มาต้องเอามาแจ้ เออไอ้ แจ้ต้องเอาแม่น <laughs> อืม
ไม่เลย คนเขาก็ตั้งเขาเป็นผลทางก็แลกออกห่างข้างนอก เขาแลกออกห่างเขา
อีนี่มันมีลูกบ่นี่ยาย ฮะ อีใดมันมีลูก บ่มีจักโตโอ้ยท้องมันคือใหญ่สั่น ท้องมันคือทรงใหญ่
เจอไปกันแม่นู่นนี่จะได้ถึงถึงดอกถึงดางนี่ปวดไปปวด
ขาว
แม่ปวด
ฉี่แตกแล้วเตะเข้าบ้านฮะ ฉี่แตกแล้วเตะ ฮะ ให้มันอยู่หลักไผ่หลักมันก็สมันสิออกมากิน
น้ำมันหลุดมันหลุด
ต้นไม้
ต่างๆกันอีหยังน่ะ
หญ้า <laughs> บักขาวอันนั้นบักน้อยๆตั้งแต่มันขี่รถซาเล้งมันบักนั่นน่ะ แต่แต่โตผู้ เขาเจ้ามาสัตว์ให้บ่ล่ะ มันได้บ่ ได้เล่นบ่ อีใดอีน่ะเตอีนี่ <coughs> สี่ตัว เฮ็ดไว้ เขาลอก เจบักลาคือว่าสิมาอยู่นอนเป็นหมู่มัน ฮะ เวลาสิว่ากับบักลาคือสิว่ามันยันนอนเป็นหมู่มันมื้อแลง ฮะ นอนเป็นหมู่บักขาวอันบ่บักขาว หึ อันใดอันหนึ่ง ฮะ อืม นั่นเดบักบวบมันคือบ่กิน ฮะ เฮ้ยอย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ สิงิกสักแงกนะมึงเด้อสิงิกสักแงกนะมึงเด้อสิงิกสักแงกเด้อ บักอันนั้นก็เหี่ยวละ <laughs> อยู่คนละมุม เข้าบ้านแล้ว สมัยจ้า